สวัสดีครับผมปรเมศ ศรีหล้าครับ ช่วงเย็นๆก็เป็นภารกิจที่สำคัญอีกหนึ่งภารกิจนะครับก็ คือการมาเอาวัว เข้าคอกครับ ตอนนี้ก็ ปล่อยวัวละกำลังจะมาเข้าคอกเนี่ยครับวัว
บอบอบอกินกล้วยหนูเคยกินแล้ว
แต่ก่อนก็ ช่วงออกลูกใหม่ๆครับก็ผอม หลังจากนั้นก็ถ่ายพยาธิ พอถ่ายพยาธิเสร็จก็เริ่มเป็นสัตว์ก็ผสม ไปแล้วครับก็ พื้นที่ในการเลี้ยงวัวก็ ประมาณนี้ นี่ กำลังจะเดินกลับคอกแล้วครับ มีน้องอะตอม นี่ก็
เล็กเล็ก
กำลังจะกลับแล้ว ถ้า ใครที่ ชื่นชอบวัวก็จะรู้ว่า ภารกิจช่วงเย็นๆแบบนี้เป็นบรรยากาศที่มีความสุขมากๆครับ ได้เห็นวัวตอนนี้อ้วนมาก ตัวนี้ก็กำลังจะเป็นสัตว์แล้วครับ รอผสมอยู่ นี่ก็เป็นวัวบรามันครับ วัวบรามันก็ซื้อมาได้นานแล้วครับ ก็มีลูกแล้ว มีลูกแล้วคนละตัว